ในยุคปัจจุบันได้เห็นผู้คนจำนวนมากหันมาใส่ใจเรื่องของสุขภาพและสมดุลในการทำงานและใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้ที่อังกฤษก็มีโครงการทดลองให้คนทำงาน สี่ วันต่อสัปดาห์ และจะทดลองกันไปเป็นเวลา หก เดือน ด้วยความหวังที่จะยังรักษาประสิทธิภาพในการทำงาน และช่วยให้คนดูแลสุขภาพได้มากขึ้นด้วยค่ะ ติดตามจากรายงานค่ะ
อังกฤษเริ่มการทดลองลดเวลาทำงานให้เหลือ สี่ วันต่อสัปดาห์ ซึ่งถือเป็นการทดลองครั้งใหญ่ที่สุด โดยมีอาสาสมัครกว่า สามพันสามร้อย คนจาก เจ็ดสิบ บริษัทเข้าร่วม การทดลองนั้นเริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงพฤศจิกายนนี้ ซึ่งบริษัทที่เข้าร่วมมีตั้งแต่ผู้ให้บริการทางการเงิน บริษัทพัฒนาซอฟต์แวร์ โรงงานผลิตเครื่องดื่มไปจนถึงธุรกิจภาคบริการอย่างร้านอาหาร โครงการนำร่องนี้จะใช้โมเดลการทำงานแบบ หนึ่งร้อยต่อแปดสิบต่อหนึ่งร้อย นั่นหมายความว่าผู้ที่เข้าร่วมการทดลองจะได้รับเงินเดือนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทำงานเพียงแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่ วันต่อสัปดาห์ โดยจะเลือกหยุดแบบสุดสัปดาห์ สาม วันติดกัน หรือจะหยุด หนึ่ง วันช่วงกลางสัปดาห์ก็ได้ แต่ต้องได้ผลิตภาพเท่ากับหรือมากกว่าปกติ หรือพูดง่ายๆคือต้องได้งาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลุยส์ บลูมฟิลด์เป็นหนึ่งในพนักงานของโรงงานผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในกรุงลอนดอน เล่าให้เราฟังว่าเขาจะใช้วันหยุดที่ได้เพิ่มขึ้นมาไปทำอะไรบ้าง
My first initial thought was charity work, and then I thought I could do something else, I could learn a new skill. It's like there's so many possibilities that you can take with one extra day. There might be times where we work a little longer than our usual hours, but that would only be in the beginning. We might have to just compact our workload into smaller time frames, which might be a little harder, but I honestly can't see that as a bad thing. It's not a drawback, it's
ส่วนแซม สมิธผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทนี้มองว่าการลดวันทำงานจะทำให้สภาพแวดล้อมของการทำงานดีขึ้น รวมถึงช่วยเติมเต็มการใช้ชีวิตกับครอบครัว
We want to make this a better place to work, but also beyond that, we want to be part of a progressive change in society. We want to help with uh, environmental impact. We want to help with mental well-being, parenting, all sorts of other benefits throughout society that we believe can happen if changes in the way people work like this take on with other people.
อังกฤษไม่ใช่ประเทศแรกที่ทำการทดลองในลักษณะนี้ เมื่อ เจ็ด ปีที่แล้ว ไอซ์แลนด์คือประเทศนำร่องที่สนับสนุนแนวคิดนี้ โดยไอซ์แลนด์ทดลองจำกัดเวลาทำงานจาก สี่สิบ ชั่วโมง เหลือ สามสิบห้าถึงสามสิบหก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ครอบคลุมประชากรวัยทำงานมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทั้งประเทศ โดยผลการวิเคราะห์ข้อมูลที่เปิดเผยเมื่อปี สองพันสิบเก้า พบว่าการลดวันทำงานทำให้อะไรๆดีขึ้น เช่น ความเครียด กลุ่มทดลองที่ลดวันทำงานจะเครียดน้อยกว่ากลุ่มควบคุมที่ทำงานตามปกติ และยิ่งนานวันเข้าส่วนต่างนี้ก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น แถมยังเครียดน้อยลงอีกต่างหาก ซึ่งจุดนี้ส่งผลดีต่อสุขภาพกายและสุขภาพใจ ถ้ามาดูเรื่องไฟในการทำงานแล้วจะเห็นได้ว่ากลุ่มทดลองเบื่อหน่ายกับงานน้อยกว่า และตัวเลขนี้ก็ลดลงไปเรื่อยๆด้วยเช่นกัน นั่นหมายความว่าเมื่อลดวันทำงาน แทนที่จะทำให้คนเอื่อยเฉื่อย แต่ผลการทดลองนี้ชี้ว่าคนจะกระตือรือร้นมากขึ้นและมีความสุขกับงานมากขึ้น ปัจจุบันไอซ์แลนด์ถือเป็นประเทศแนวหน้าของโลกที่สนับสนุนแนวคิดทำงานน้อยวันแต่ได้เต็มประสิทธิภาพ โดยนับตั้งแต่จบการทดลอง ตอนนี้ชาวไอซ์แลนด์ที่มีชั่วโมงทำงานสั้นลง หรือมีสิทธิ์เลือกลดชั่วโมงการทำงานได้ คิดเป็นมากถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในวัยทำงานทั้งประเทศ แม้ว่าการลดวันทำงานจะมีผลดีมากมาย แต่ผู้เชี่ยวชาญจำนวนหนึ่งมองว่ารูปแบบการทำงานเช่นนี้อาจไม่ได้เหมาะกับทุกอาชีพ อย่างเช่นงานภาคบริการ งานด้านสาธารณสุขที่มักขาดแคลนบุคลากร และงานที่ไม่สามารถยืดหยุ่นในเรื่องเวลาและสถานที่ทำงานได้ เช่น ภาคการผลิต ซึ่งอาชีพเหล่านี้ก็อาจจะมีปัญหาในการปรับตัวได้ แต่แม้ว่าจะมีจุดบกพร่องแต่ปัญหาดังกล่าวอาจแก้ไขได้ด้วยการปรับการบริหารจัดการ ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่ประเทศต่างๆทั่วโลก เริ่มหันมาสนใจในแนวคิดลดวันทำงานกันมากขึ้น แม้ว่ากระแสลดวันทำงานจะไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่การระบาดของโควิด สิบเก้า ได้เข้ามาจุดประเด็น และเปลี่ยนมุมมองของคนทั่วโลก ให้ยอมรับรูปแบบการทำงานที่ยืดหยุ่น และไม่ยึดติดกับกรอบเดิมๆได้มากขึ้น